พ่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแต่งเพลงโพสต์ขาย เอกชัยศรีวิชัยลั่น ผมซื้อครับ ผู้ใช้ TikTok ชื่ออภินันท์สุวรรณเกตุ ซึ่งก็คือพ่อของเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตุ หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ออกมาโพสต์ TikTok ขณะที่กำลังเล่นเปียโนและร้องเพลงพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า เพลงเพิ่งเขียนครับ ขายครับ แฮชแท็กเวลาที่เหลืออยู่ ใครสนใจมาได้เลยครับ ซึ่งเนื้อหาของเพลงนะครับพูดถึงเรื่องของคนรักที่เป็นโรคร้าย และเขาต้องการที่จะยื้อเวลาให้คนรักนั้นอยู่ต่อกับเขาอีกสักนิด เขาจะใช้เวลาตรงนั้นให้คุ้มค่าที่สุด จนกว่าวินาทีสุดท้ายที่เธอจะจากไป ซึ่งเป็นเพลงที่ผมฟังแล้วรู้สึกว่าเพราะเอามากๆเลยครับ และคุณพ่อก็ร้องได้ดีมากๆด้วยนะครับ หลังจากที่โพสต์ออกไปเนี่ยมีคนเข้ามากดหัวใจและคอมเมนต์กันเยอะมาก บางคนบอกว่าเพลงเพราะมาก ความหมายดีมาก คุณพ่อแต่งเพลงเก่งมาก บางคนก็บอกว่าน้องเจนนี่รีบเข้ามาฟังเร็ว บางคนบอกว่าพ่อลูกคู่นี้แต่งเพลงเก่งมาก และบางคนก็บอกว่าน้องเจนนี่เนี่ยได้พ่อมา 100% เพลงนี้ดังแน่นอน ขณะที่นักร้องลูกทุ่งชื่อดังของทางภาคใต้อย่างเอกชัยศรีวิชัย ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยครับ บอกว่าผมจะซื้อครับ ซึ่งก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมอย่างมากมาย บอกว่าพี่เอกสุดยอดมาก พร้อมกับบอกว่าจะรอฟัง